สวัสดีค่ะ หมอเอมจากสยามคลินิกภูเก็ตค่ะ ตอนนี้นะคะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าเทรนด์การร้อยไหมนะคะ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ผลลัพธ์นะคะสำหรับใครที่อยากยกกระชับใบหน้าให้ได้เห็นผลชัดเจนนะคะ แล้วก็ยกกระชับขึ้นทันทีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ หมอมีเคสร้อยไหมสดสดร้อนๆมารีวิวให้ทุกคนดูกันด้วยค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหมอเอมนะคะอยู่กับคุณกุ้งนะคะ ซึ่งเพิ่งร้อยไหมโครงตะข่าย 360 องศา 3D Tesslift นะคะ เสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็รู้สึกไม่เจ็บแล้วค่ะ มั่นใจขึ้นค่ะแถวเนี้ยมันเหมือนตึงยกกระชับขึ้นเลยอะค่ะ
สำหรับไหมโครงตะข่ายตัวนี้นะคะ เป็นไหมเงี้ยงนะคะที่แข็งแรงมากนะคะ เป็นไหมละลายนะคะ แล้วก็ได้อย.ไทย อย.เกาหลี แล้วก็ผ่าน CE Mark ของประเทศยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สุดท้ายนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจไหมโครงตะข่าย 360 องศา 3D Tesslift Soft นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่มีอยู่ในท้องตลาดตอนนี้นะคะ หรือสำหรับใครที่จะสนใจร้อยไหมไม่ว่าอะไรนะคะ เกี่ยวกับการไหมที่ได้ประสิทธิภาพนะคะ ได้มาตรฐานนะคะ ได้อย.ทั้งไทยนะคะ ทั้งเกาหลีแล้วก็ต่างประเทศยุโรปด้วยนะคะ ก็แนะนำค่ะ หมอแนะนำเป็นตัวไหมโครงตะข่ายตัวนี้เลยนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจอยากจะเข้ามาปรึกษารายละเอียดก่อนว่าสามารถร้อยไหมตัวนี้ได้หรือไม่นะคะ ก็สามารถทัก inbox ติดต่อเข้ามาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ